สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube Channel ช่องอร่อยกับตาปุ๊ วันนี้เชฟทำอะไรครับ เป็นเมนูปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเอาเกลือมาคลุกเคล้าล้างคาวปลานะครับ ก็วิธีการก็ใส่เกลือลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วๆ แล้วก็ล้างน้ำทิ้งสัก3น้ำครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งนะครับ ในการล้างคาวปลาดูเอาแกจับอ้าวปลามันดิ้นครับปลามันดิ้น ล้างสัก3น้ำเนี่ยครับ น้ำที่3เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เอาปลามาผึ่งไว้ แล้วจากนั้น อันนี้แกมาเตรียมเครื่องที่จะหมักเนื้อปลาเนื้ออ่อนนะครับ แกก็ใส่รากผักชีลงไป4ราก โขกให้ละเอียดเลยครับ พอโขกรากผักชีละเอียดแล้วก็มาตามด้วยกระเทียมโขกแค่พอแตกๆ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ใส่พริกไทยเล็กน้อยเพื่อเด็กจะได้ทานได้ ครับ จากนั้นก็เดี๋ยวเอา กระเทียมเนี่ยมาคลุกเคล้ากับตัวน้ำหมักที่ผสมเอาไว้แล้ว เนี่ยครับ เตรียมน้ำหมักก็คือ ใส่น้ำมันหอยลงไป4ช้อนโต๊ะ นี่เขย่าไม่ค่อยยอมออกสงสัยใกล้จะหมดแล้วครับน้ำมันหอย <laughs> เขย่าเขย่าเข้าไป ครับแล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรส1ช้อนชา ซีอิ๊วขาว1ช้อนชา นั่นใส่นิดเดียวครับเดี๋ยวเค็มน้ำปลา3/4ครึ่งหนึ่งหรือ3/4ก็ได้นะครับจากนั้นก็เดี๋ยวคงเอานั่นแหละครับกระเทียมลงมาคลุกเคล้าไว้เพื่อจะเตรียมเอาไปหมักปลา ครับคลุกกันให้ทั่ว ครับ นะครับก่อนจะปลาผึ่งแห้งแล้วเนี่ยก็มาบั้งซะหน่อยหนึ่งบั้งทั้งสองด้าน2หรือ3ก็ได้นะครับเพื่อเวลาทอดความร้อนมันจะได้ลงไปทั่วถึงปลา ตอนนี้เราก็ดูเชฟใช้ความเร็วในการบั้งปลาไปเรื่อยๆนะครับ โอ้แกทำเร็วมาก ครับเสร็จแล้วมานี่ปลาผึ่งแล้วมาโรยเกลือละอองเกลือเล็กๆพอโปรยๆเล็กๆนะครับโปรยปลายเอาเกลือมาโปรยปลายหน่อยนึง นั่นแหละครับกลับด้านสองด้านโรยเกลือเรียบร้อย น้ำปรุงเมื่อกี้เติมน้ำตาลทรายลงไปนิดหนึ่งนะครับ นิดเดียวพออันนี้ใส่ แค่ครึ่งช้อนชานะครับเห็นใส่2ครั้งแต่ว่าใส่ครั้งหนึ่งมันไม่ลงมาใส่นิดเดียวพอ ครับคลุกได้ที่แล้วเดี๋ยวก็เอาไปหมักเนื้อปลาหมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็มารูดเอาตัวกระเทียมออกแยกออกมาเพื่อจะได้ทอดกระเทียมก่อน ครับนี่แหละ ใส่ไปให้หมดเลย ตัวกระเทียมที่แกโขกผมก็เห็นประมาณอุ้งมือหนึ่งเต็มๆเลยเพราะมันเมนูกระเทียมก็ต้องใส่กระเทียมเยอะหน่อยซึ่งเป็นกระเทียมที่แกะเปลือกอาจจะติดเปลือกเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับเวลาทอดแล้วมันหอมแต่ส่วนใหญ่จะเห็นแกแกะเปลือกออกแล้ว หมักทิ้งไว้ได้ที่นะครับครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวแยกเนื้อกระเทียมออกมานี่เอาลงมาทอดนะครับการทอดกระเทียมก็ตั้งความร้อนได้ที่แล้วหรี่ลงมาหาไฟอ่อน นะครับกลางเกือบอ่อนเลย เวลาทอดแกก็จะ นี่แหละครับเกลี่ยไปเรื่อยเลยนะครับให้กระเทียมฟู่สู้ซ่าในน้ำมันนี่แหละเขี่ยไปเขี่ยไปคุณเชฟ ครับช่วงนี้เวลาทอดก็ต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเปิดไฟแรงแป๊บเดียวน้ำมันร้อนกระเทียมจะไหม้เลยอันนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวตักกระเทียมเสร็จน้ำมันนี่แหละครับ ตั้งความร้อนปานกลางเลยครับ นี่เตรียมได้เวลาที่ปลาลงไปว่ายน้ำมันแล้วครับ ดูได้ลงไปฉู่ฉี่สู้ซ่าเลยครับน้ำมันร้อนๆเปิดไฟกลางไว้นะครับแล้วก็ทอดไปเรื่อยๆเนี่ย เห็นไหมครับแกจะระวังมากช่วงแรกแกยังไม่เขี่ยเลยนะครับ แตะเบาๆไม่ให้มันติดกระทะ เพราะเดี๋ยวเนื้อมันจะเละปลามันยังไม่เซ็ตตัวนะครับมันโดนน้ำมัน ทอดแบบนี้ทอดไปสัก10 กว่านาที2ด้าน อาจจะทอดขึ้นมารอบนึงแล้วผึ่งให้เย็นแล้วไปทอดใหม่ ถ้าชอบกรอบมากอันนี้ได้ที่แล้วครับสำหรับตัวปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม มีปลาแล้วก็ต้องมีน้ำจิ้มครับ การทำน้ำจิ้มใช้รากผักชีสักรากเดียวพอโขลกกับพริก ก็ใส่พริกขี้หนูเขียวเข้าไปสัก7เม็ดแล้วครับแล้วก็พริกแดงจินดาสัก2เม็ด มันจะได้มีสีสันเขียวๆแดงๆแล้วโขกให้ เกือบละเอียดเลยนะครับ ตัวรากผักชีเนี่ยเราโขลกก่อนให้มันละเอียดแล้วส่วนพริกเนี่ยเกือบละเอียดเรียกว่าเป็นเล็กๆแล้วมันจะน่าทาน ในระหว่างโขลกเนี่ยก็ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่งน้ำตาลสัก1ช้อนชา ใส่เกลือป่นนิดนึงนะครับ นะครับ ปลายช้อนชาเล็กๆโขลกไป โขลกเสร็จก็บีบมะนาวใส่มะนาวสัก2ซีกนะครับ ตามด้วยน้ำปลาสัก4ช้อนชา ทีนี้ถ้ามันข้นไปทำยังไงล่ะครับคุณเชฟ เวลาทำอย่างนี้นะครับ จิ้มถ้ามันข้นไปเนี่ยเราสามารถเติมน้ำสุกที่อุณหภูมิเย็นๆแล้วเนี่ยใส่ลงไปได้สัก 2-3 ช้อนโต๊ะ หรือจะใส่เป็นน้ำดื่มก็ได้นะครับ น้ำดื่มที่เราซื้อมาดื่มรับทานนี่แหละครับ ทำให้มันจางนิดนึงไม่ข้นเกินไป อ๋อ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของเชฟอย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่รู้ว่าน้ำจิ้มทำไมบางทีโอ้มันเยอะจังเลย อ๋อ ที่แท้เขาเติมน้ำหรือจะเป็นน้ำ เปล่าหรือน้ำสุกที่เย็นแล้วเนี่ยครับ ตอนนี้เติมน้ำปลาลงไป ก็ดูแล้วก็จะได้ที่แล้วครับ แต่ได้กลิ่นแล้วนะครับเนี่ยตอน แกคลุกคนๆ เอ้ย ไม่เห็นแกชิมเลยนะครับ แกใช้ตวงเอา แสดงว่าสูตรนี้แกต้องเคยชิมมาก่อนแล้วมันได้ที่แล้วแน่นอน อันนี้แกก็คลุกคนๆกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ กลิ่นน้ำจิ้ม ท่าทางน่าจะอร่อย ดูแกตัก โอ้ เสร็จแล้วด้วยครับ สีสันน่ารับทานมากเลย นี่ตะแคงคกหน่อยนึงนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จน้ำจิ้มที่จะทานกับตัวปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม สีสันสวยงามเลยครับ สำหรับท่านที่ติดตามช่อง YouTube Channel อร่อยกับตาปุ๊นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีเช่นกันครับ